เฮ้ยกินด้วยดี หมดแล้ว
เช้าวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม กลุ่มของพวกเราได้นัดรวมตัวกันที่บ้านของเบน เพื่อร่วมกันวางแผนการถ่ายทำ พูดคุยถึงภาระงานที่สั่งสมกันมา เมื่อเจ้าของพาหนะพร้อม พวกเราก็เริ่มเก็บสัมภาระ เตรียมตัวออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคาน เมื่อถึงพื้นที่ในเขตบ้านธาตุ พวกเราได้นัดเจอกับนีม ซึ่งเป็นผู้ประสานงานและผู้นำทาง เพื่อที่จะพาพวกเราเข้าสู่หมู่บ้านนาป่าหนาด
โอ้ยพูดอะไรพูดจบไปหมดแล้ว
เออไปก็ไม่เป็นไรไม่พูดไม่เป็นไรก็ขึ้นขึ้นรถดิ
เอาคือรถอะไรก็พาให้แม่พาไปก็ต้องไปนั่งกับแม่
อ๋อ
ระหว่างทางเข้าหมู่บ้านทั้งสองข้างทาง โอบล้อมไปด้วยวิวทิวทัศน์อันสวยงามของนาข้าวแถบชนบท ที่อุดมสมบูรณ์จนพวกเราอยากจะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่นี่เลยทีเดียว
โอ้ชอบหมีโอ้ชอบหมี
ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายเท่าไหร่ พวกเรายิ่งสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทยดำ จากโคมไฟและร้านขายของที่ระลึกที่ตกแต่งอย่างสวยงามทั้งสองข้างทาง และแล้วพวกเราก็เข้ามาถึงที่นี่ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาป่าหนาด ก่อนที่จะเข้าไปสัมภาษณ์ประธานกลุ่มทอผ้า พวกเราได้เข้าพบกับคุณยายแป้น ผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่ม
เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นว่าฝ่ายกับเครือข้าวนี่แหละ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าผ้านางหาร พอดีไปถวายปุ๊บเพิ่นก็เชื่อ
ก่อนที่คุณยายจะพาเราเข้าเยี่ยมชมร้านค้าและบริเวณโดยรอบ ในขณะที่ทีมงานบางส่วนกำลังเตรียมสถานที่และจัดทำสคริปต์เพื่อสอบถาม บางส่วนก็กำลังเล่นไม้โถกเถกอย่างสนุกสนาน และตามล่าไก่ป่าดำ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะทำไปทำเพื่ออะไร
ซื้อจะชื่อนางโสภาคุ้มคำนะคะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านนาป่าหนาดหมู่สิบสอง ก็ความไปมาของกลุ่มก็ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สาม นะคะ ก็จะมีประธานคนแรกคือนางแป้นซ้อนประยุง แต่ก่อนก็ทอผ้ากันอยู่แล้วในในชุมชนในกลุ่มในครอบครัว คนภายนอกเขามีความต้องการและสนใจในผ้าทอ ก็เลยมีความตั้งใจว่าถ้าอย่างนั้นก็มารวมตัวกัน เริ่มแรกก็จะมีห้าคนก่อน ก็หลังจากนั้นแล้วก็เปิดรับสมาชิก การก่อตั้งกลุ่มนี้คือเป็นชิ้นแรกคือผ้าผืนผ้าฝ้ายที่มาจากฝ้ายที่เราปลูกเองเรายายทำเส้นกันเองอะไรเนี่ยคือเป็นจุดประกายจุดในการดึงดูดลูกค้าให้รู้ถึงความหมายของผ้าทอจนจบเป็นผืนเนี่ยคือขบวนการจากการทำของคุณยายทั้งนั้น
อ่างั้นคำถามต่อไปนะคะเกี่ยวกับรูปแบบการจำหน่ายสินค้าว่ามีรูปแบบยังไงบ้างค่ะ
อ่าก็ รูปแบบสินค้าของเราก็จะมีลูกค้าที่บอกต่อกันนะคะนี่คือการแบบว่าช่องทางเริ่มแรกเลยคือเราก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรหรอกเริ่มจากลูกค้าเข้ามาซื้อแล้วก็ตัวสินค้าจะเป็นตัวที่บ่งบอกสื่อถึงลูกค้าต่อไปจนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันนี้มันก็มี เทคโนโลยีหรือประชาสัมพันธ์เรื่องทาง Facebook หรือว่าทางเพจต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือการการประชาสัมพันธ์
ค่ะสำ ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะกลุ่มเป้าหมายทางการค้าของกลุ่มเนี่ย คือกลุ่มเป้าหมายไหนคะแบบว่าเกี่ยวกับในชุมชนหรือว่ามีแบบนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม กลุ่มเป้าหมายของเราเนาะก็ส่วนมากแล้วของเรามันเป็นของใช้ของตกแต่งฉะนั้นเป้าหมายของเราจะเป็นลูกค้าซึ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนในชุมชนเราก็มีบ้างแต่เป้าหมายของเราสูงสุดคือ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศและก็ลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยอย่างเช่นพวกสถานทูตพวกโรงแรมพวกอะไรพวกนี้
อยากจะทราบว่าในการดำเนินการก่อตั้งมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะมีปัญหาในการดำเนินงานบ้างไหมคะ
ปัญหาการดำเนินงานเราติดอยู่ตรงที่แรงงานการผลิตเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆมันค่อนข้างจะไม่มีเลยแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ในคนที่จะมานั่งทอผ้าฉะนั้นกำลังแรงงานการผลิตของเรามีปัญหาส่วนวัตถุดิบเราไม่มีเพราะว่าเราสามารถซื้อในชุมชนและซื้อในต่างจังหวัดได้นะคะ
ค่ะ คุณนาคิดว่า กลุ่มทอผ้าเนี่ยมีบทบาทต่อสังคมของชุมชนเรายังไงบ้างคะ
อือฮึก็บทบาทก็คือเราก็สร้างงานในชุมชน แล้วเรากระจายรายได้สู่ชุมชน เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านหรือในกลุ่มของเราเท่านั้น เรายังมีเครือข่ายในเขตตำบลของเราและตำบลอื่นด้วย
ค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งคือส่งงานเย็บก็อีกกลุ่มหนึ่งในชุมชนของเราใช่ไหม แล้วก็การตัดเย็บแปรรูปหรือว่างานทอเนี่ยก็คือเราก็ส่งกลุ่มเครือข่ายอื่นด้วย
ค่ะที่บอกว่ามีการกระจายรายได้ภายในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะมีการกระจายยังไงคะสำหรับแบบเออคนที่เข้ามาทำสินผลิตภัณฑ์สินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็กลุ่มของเรานี่ก็จะมีการแบบว่าสมาชิกใช่ไหมก็ยังคงดำรงสมาชิกอยู่ และคนที่เข้ามาทอก็จะได้รายได้ตรงจุดนี้ แต่คนที่ไม่ทอยังคงเป็นสมาชิกก็ไม่ได้ไม่มีรายได้เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังมีทะเบียนหุ้นหรือว่ามีทะเบียนสมาชิกอยู่ ฉะนั้นรายได้เนี่ยก็คือคนที่ทำงานจะได้จะได้เงินจะได้มีรายได้ แต่คนไม่ทำไม่ได้ นี่คือรายได้ที่เราจัดสรรมาจาก การบริหารของกลุ่ม
เราเนี่ยจะมีสามารถต่อยอดในอนาคตได้ยังไงคะให้กลุ่มเราสามารถอยู่ยั่งยืนต่อไปได้
การต่อยอดใช่ไหม
ค่ะ
การต่อยอดก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ อย่างตัวเนี้ยก็คือเราก็ พัฒนาทุกปีเราจะมีแบบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ อัปเกรดเรื่อยๆ อันนี้คือเพราะว่าเราต้องดูกลุ่มลูกค้าเป้าหมายด้วยว่าลูกค้าของเราอยู่ในเกรดไหนระดับไหน ฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาตัวนี้ ไม่ใช่แบบว่าทำผ้านุ่งก็ผ้านุ่งตลอดทั้งปี อันนี้คือ อันนี้คือไม่อยู่ในความคิดของเรา เราจะต้องถีบตัวออก ไปให้มันห่างจากคู่แข่งของเราอันนี้
คุณน้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับแบบเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันยังไงบ้างคะ
วิกฤตคือโอกาสกลุ่มของเรา ถามว่าประสบปัญหาไหม มันไม่นะ เพราะว่าหนึ่งตอนที่เกิดโควิดนะ เราก็ถือว่าได้พัก ได้พักแล้วก็ได้ ได้จุดที่แบบว่าช่วงที่เราพักได้โอกาสในการพัฒนา ในการที่ต่อยอดด้วยการ คิดลวดลายหรือว่าอบรมหรือว่าให้คนที่เขามาช่วยพัฒนา เราก็ใช้เวลานั้นเป็นโอกาสในการที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ
ค่ะ หนูอยากจะทราบวิสัยทัศน์ที่จะมีการดำเนินการต่อไปในอนาคตอะค่ะว่ามียังไงบ้าง
ตรงจุดนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเราก็พยายามที่จะแบบว่าดึงตัวของตัวเราเอง ให้คนลูกค้าเนี่ยรู้จักตัวตนของเราคือผลิตภัณฑ์ เรามองอยู่ตรงนี้คืออยากจะพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ แต่อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่ายากมากๆ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมองว่าต้องมีโอกาส และเด็กรุ่นใหม่ถึงบอกว่าพวกหนูมาเนี่ยโอเคดีใจมาก
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณน้านะคะที่มาให้ข้อมูลกับของกลุ่มของพวกเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้าปี ที่ไต้เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดู กุ้งข้าน้อยที่พลอยผัดป่า
จบ
อันนี้เลยอันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลยก็ไปเครือข่ายที่หนึ่ง
จบมาเลย จบ จบ
ไม่ต้องจบไม่ต้องจบ